เบื่อเปล่าการโดนโกงในการซื้อรหัสเกม RoV ปัญหานี้จะหมดไปเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่ดีที่สุดมีดีให้เลือกตั้งแต่ 50 บาทต้นไปเครดิตดียอดไลค์ 70,000 ขึ้นลิงก์เพจใต้คลิป
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะฮะเรามาเล่นตัวที่มีชื่อว่าดาซี่กันนั่นเองนะครับเป็นป่าที่เอาไว้แก้ทาง carry ป่านั่นเองนะครับผม บอกเลยว่า <laughs> สุดๆมันต้องมาแล้วนะฮะสำหรับดาซี่ป่าหายไปนานมากนะฮะสำหรับดาซี่ป่า ตูมระเบิด ฮึบ ไปฟาร์มแบบรวดเร็วนะฮะเดี๋ยวผมจะตั้งใจฟาร์มหลุมแรกก่อนนะฮะดาซี่ ให้มันเร็วๆนะฮะ โอเค โอเค ไปฮะเราจะอัพ2นำนั่นเองนะครับเฮ้ยกิลเดอร์ เฮ้ยฟิกตันเลยเหรอ เฮ้ยยิงอะไร โอ้ตันแบบรัวๆตันแบบไม่ได้ขยับ จะบ้าจะบอตันเกินไปหรือเปล่านะโอ้เมื่อกี้ถ้าเราได้ฉีดสักทีหนึ่งวาง skill 2เนี่ยเขาอาจจะแห้งก็ได้นะ โอเคฟาร์มแบบ2กองฮะ โอเค ขึ้นไปทั้งบนขึ้นไปแท็กกลางต่อเฮ้ยไวเลตรวยเขามีตีมี่ แต่ไม่เป็นไรนะฮะเราจะ เล่นดีๆเฮ้ยจับ ยังไม่มีล้าง เรียบร้อยฮะ เบาๆครับเบาๆเบาๆครับ แค่จับขาแล้วดึงขนเก็บสแต็กก่อนโอ้โหยิงไป2เฮ้ยยิงขีดตุ่ม วางครับ ยิงโอ้ยิงยังไม่ค่อยเข้าฮะ ลิกเตอร์มานี่หว่า ก็ว่าอยู่ทำไมรู้สึกไฟแปลกๆ <laughs> ลิกเตอร์มาไอ้เปรตเอาผิดตัวผิดตัว ลิกเตอร์มาฮะ ลิกเตอร์กลางเหรอ โอ้โหสุดจัดเฮ้ยไม่ใช่ลิกเตอร์ off เหรอ เอ้าผิดค่าแล้วเนี่ย ผิดค่าเนี่ยเราเฮ้ยแม็กเปิด map ยังไงครับเนี่ย เฮ้ยหิวหิวหิว <laughs> เกือบตายไอ้บรา <laughs> ไอ้บราเอ้ยโอเคเฮ้ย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  เฮ้ย ล็อก ตายดิวิ ฮึบตุ้ม เรียบร้อย ฮ่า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  ฮ่าฮ่า เหมือนไวเลตจะโดน ulti ลาวิวตันนะฮะ <laughs> อะไรครับเนี่ยบอกแล้ว carry ป่าเหรอเจอดาซี่ไปนะฮะบอกเลย อ้าว นี่ไง <laughs> วางดักฮะวางดักให้มันแบบเดินไม่ให้มันเดินกลับนะ ตรงนี้ฮะ12 วิฮะ ฮึบ อุ้ยโดนล็อกไม่นะ วิโอ้โห อุ้ยโอ้โห ยังไงดี ยิงปิ้วปิ้ว หนีให้ได้ เราหนีไม่ได้แล้วนะฮะโอ้เมื่อกี้เราสั่งเข้าไวเลสได้ด้วย หนีไม่ได้ครับท่านผู้ชม โอ้โหจริงๆเลยคนคนนี้ แต่ดาซี่ก็ยังไหวอยู่เราเจอดักปิดฮะดักปิด ไม่เป็นไรฮะโอ้โห shutdown ไปซ่องคนวิกเตอร์ อะไรกันเนี่ย ฮึบล็อก ปังปัง ปังอุ้ยมันฮิวเลือดไอ้มันเด้งเลือดได้เยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังแรงอยู่ยังแรงอยู่ ทีนี้ตังเรา นำไวเลยไปหน่อยๆละ ดาซี่ก็ยังได้อยู่นะฮะ step ดาซี่แบบ ก็พอดีผม main ป่าเก่า main ดาซี่เก่าอะครับน้องๆ <laughs> มาแบบนี้ฮะลากมา แบบนี้ฮะ โอ้ยมันไม่โดน มาแบบลาก ไอ้บราไม่โดนเหรอ เฮ้ย เรียบร้อยตายฮะ ยิง วาง skill ดักไว้โอ้โหแรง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 โดน skill ซอง ยิงโอ้โหเรียบร้อยป้อมแตก มีคนล็อก ล็อกทำไมล็อกทำไม <laughs> โอเคยิงไป2ขีดเอาไป2ขีดต่อไปมงกุฎมาเลยครับผม จะได้เพิ่ม damage จะได้ยิงแบบหน้ายู่กันไปข้างนึงอะไรเนี้ย fight กันแล้ว โอ้โหเยอะจัด ล้างว่ะล้างว่ะโอเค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  ล้างล้างล้าง ให้เขาใช้ล้างไปนะฮะรอบหน้าโดนแล้วแน่ แต่ว่า ulti เรา cooldown 30 วิเหรอ โอ้โหเยอะอยู่นะ ulti เราอะ cooldown เยอะ <laughs> cooldown เยอะอยู่ <laughs> ไปครับโอ้โหตังไวเลต5,000เราจะโดนไวเลตยิงหน้ายู่ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวนี้เราเหลี่ยมดี ยิง ยิง วางเราอยู่แนวหลังเราเป็น carry เราเป็น carry ตายดิ ยิง วางคุณยืนเฉยๆนี่เจอระเบิดไป วางดัก ยิงวางดัก วิ่งเข้าไปโอ้โหมันจะตายอยู่แล้ว มาหน่อยเร็ว ยิง โอ้โหหมดทีมครับจังหวะนี้ จะไปเหลืออะไรล่ะครับดาซี่พี่โหขนาดนี้ครับ ป่าที่คนไม่ค่อยจะเล่นแต่ว่ามาแก้ทาง carry ป่าครับ ยังไงครับยังไงยังไง ยังไงยังไง โดนตันนะ โดนตันครับผมเมื่อกี้โอ้โหลิกเตอร์รอดด้วยชุบทัน โอ้โถได้กดเกิด2ทีเลยปะโถเอ้ย ไม่น่าเลย ลิกเตอร์มันรอดด้วยตีบี้ตื่นขึ้นมาชุบทันโอ้ยให้ตายเถอะ พีดีเซียใจย่างแหลงเลย เฮ้ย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 อะไรอะไร อะไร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  จะล้วงพี่เหรออะไรล่ะ ล็อกเลย ล้างให้กันอีกไม่เป็นไรล้างให้กันเหรอแต่คุณมาลึกอะวางดักด้วยทำไม เฮ้ยยังไง ยิงโอ้โหแรงมาก เดี๋ยวแต่ก่อน ยิงนะครับ โอ้โหรอดเหรอ โอ้หนีกันหมด ยิงไล่ยิงสวยเพื่อน <laughs> สวยเพื่อน ต่อไปนี่เลย เดี๋ยวเราจะออกแช่แข็งหนึ่งอันเป็นไงวะ แช่แข็งเขาน่าจะออกกันเขาน่าจะออกทอยกันนะเราจะออก กันตายหรือว่าอะไรดีวะ ออกเจาะเกาะไปเลย ล้างให้กันเลยวะ <laughs> ให้มันล้างเล่นๆให้มันล้างเล่นๆอุ๊ย เจ็บอยู่นะ ถอยเร็วถอยเร็ว หรือว่าเอ็กแท็กวะ เอ็กแท็กเลยเอ็กแท็กเลย ไม่ต้องอะไรแล้ว ยิงบ้านปิว แตกแล้วหนึ่ง ยิง ไปเลยยิงเข้ามาโดน <laughs> เฮ้ยถอยเร็วถอยเร็ว ตายแล้วเคดี้เราตายแล้วเคดี้เลยอย่างห้าว double kill ครับ double kill ต่อเนื่องต่อเนื่องครับต่อเนื่องไว้เลยตาย ยิงป้อมยิงป้อม ชุบทันอีก ตายแล้วกู ไม่น่ารอดฮะจังหวะนี้อุ้ยรอดว่ะ โอ้ยได้ป้อมได้ป้อมถอยเร็ว ถอยเร็วถอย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  ถอย ถอยถอยเพื่อนเล่นสนุกกันเกินไปแล้วไปเกินแล้ว ถอยเร็ว สนุกกันเกินไปแล้ว อุ้ยหาแล้วแม็กเปิดแบบฮะ โอ้ย เอาชิบหายแล้ว อ๋อก่อเกิดนะ ปัง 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 ตูมตามมายิงเชียวยิงเดียวยิงยิงยิง ยิงได้บ้าได้บ้าโอ้ยโดนยิงคืน โอ้ โดนยิงคืนนะ ยิง ฮึบ อ้าวตายไปเลย ล็อก ปัง ตายหนึ่ง อะไร โอ้ยตายไปอีกหนึ่ง ยิงบ้าน ฉีด เฮ้ยกูตายเนี่ย เฮ้ยออกมาได้เว้ย ดูเลือดก่อนดูเลือดก่อน ยิงดิ ดูเลือดดูเลือดดูเลือด ลาวิวตายแล้วหนึ่งไม่เป็นไรฮะ ได้ป้อมแล้วฮะ เฮ้ย ยิงบ้านอีกครับจังหวะนี้ อะไรล็อกอะไร ล็อกอะไร โอ้สตันซีซีนะ จบบ้านไปเลยครับผมโอ้โหดาซี่อย่างโหด <laughs> เป็นไงโอ้โหได้เหรียญทองด้วยนะครับผมโอ้โหได้อันดับหนึ่งอะครับ ก็ดาบตัวมาแก้ทางตีมี่เลี้ยง carry ป่าด้วยอะ <laughs> โดนล็อกขาคือตายหาหมดครับผม กดล้างแล้วไงครับ <laughs> เจอสุดยอดดาซี่โอ้โห support ลมดู damage เรา 37% what ฝั่งนู้นไวเลตก็ damage เยอะนะแต่ว่าพอดีเรา <laughs> ล้วงได้ค่าแผงหน้าได้นะฮะแรงมาก แรงมากนะครับสำหรับดาซี่นะครับ <laughs> โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะสำหรับป่าที่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นกันนั่นเองนะก็เอาไปเท่านี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย